สวัสดีค่ะ ตอนนี้จิมอยู่ที่บริษัท Wellgrade Engineering จำกัดมหาชนนะคะรับเหมาก่อสร้างขนาดกลางนั่นเอง ส่วนจะมีจุดแข็งยังไงแล้วจะไปสู้ศึกกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของรับเหมารายใหญ่ยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาติดตามกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ บริษัท Wellgrade Engineering จำกัดมหาชนหรือว่า WGE เนี่ยเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างขนาดกลางนะคะ ครบวงจรเลยค่ะ ถามว่ามีอะไรบ้างแน่นอน มีทั้งงานก่อสร้าง งานตกแต่งภายใน งานเหล็กและพรีคาสต์นะคะ งานปรับปรุงรีโนเวท งานบริการหลังการขาย คือตั้งแต่คุณมีแผนที่จะก่อสร้างงานหนึ่งงานเนี่ย คุณก็เอาแปลนนั้นมานะคะ หรือว่ามาถามเขาได้เลยค่ะ แล้วคุณก็จะได้รับงานบริการที่ครบวงจรตั้งแต่ต้นจนจบ พร้อมถึงเป็นคู่คิดให้กับทุกๆท่านนะคะ ตั้งแต่การคิดการวางแผน แล้วก็การบริหารต้นทุนการดำเนินงานทุกอย่าง เขาจะดูแลเป็นอย่างดีนั่นเอง แหมเชื่อว่าพอบอกว่าเป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างทุกท่านจะต้องเป็นงงละค่ะที่หุ้นรับเหมาเข้ามาเทรดในช่วงนี้นะช่วงที่มีวิกฤตโควิด เศรษฐกิจไม่ดี แล้วก็หุ้นรับเหมาได้รับผลกระทบทั้งในส่วนของงานที่จะออกมาจากฝั่งของภาครัฐและเอกชน ซึ่งงานในส่วนของภาครัฐนั้นอาจจะไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะว่าเป็นเรื่องของการจัดสรรนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คืองานในส่วนของภาคเอกชนนั่นเอง ซึ่งลูกค้าหลักๆของเขาเนี่ยเป็นลูกค้าในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ โอ้คิดเป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะคะ รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มอาคารสำนักงานนะคะ แล้วก็โรงพยาบาล โรงงาน ดังนั้นคำถามก็จะมีอยู่ว่า กลุ่มลูกค้าอสังหาเมื่อไหร่จะฟื้น แล้วทำไมถึงเลือกที่จะเข้ามาเทรดในช่วงที่เกิดวิกฤตแบบนี้ ถือเป็นหุ้นที่มีความกล้าอย่างมากเลยค่ะ แน่นอนว่าคำถามเหล่านี้เนี่ยจิมก็รีบเข้าไปถามคุณเกรียงนะคะ หรือว่าคุณเกรียงศักดิ์บัวนุ่มเนี่ยแหละค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะของเวลเกรด ถามเลยค่ะ ถามไปตรงๆเนี่ยแหละค่ะ ถามกันไปตรงๆแบบจิมเนี่ยแหละค่ะ ไม่ใช่พี่จอมขวัญนะคะ ส่วนคำตอบ พี่เกรียงเล่าว่าก่อนอื่นเนี่ยบอกเลยว่าช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่บริษัทเนี่ยยื่นไฟลิ่งแล้วก็ผ่านนะคะ ซึ่งคำถามเข้ามามากเหลือเกินว่าจะเลื่อนหรือว่าจะยังไงดี ค่อนข้างประชุมเครียดกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าตอนนั้นพี่เกียงเนี่ยเขามีความคิดที่ว่า แล้วใครจะรู้บ้างว่าโควิดจะจบเมื่อไหร่ ใครจะรู้บ้างว่าจะกลับมาดีเนี่ยเมื่อไหร่ ซึ่งคำตอบไม่มี ไม่มีใครรู้แน่นอนค่ะ ดังนั้นเนี่ยพี่เกรียงบอกเลยว่า ผมเชื่อมั่นในตัวบริษัททีมงานและแผนงานทุกอย่าง ทุกอย่างเขาวางมาไว้อย่างดีเลยค่ะ ตั้งแต่ตั้งบริษัทมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย จนถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาวางแผนตั้งแต่ปี ปี ห้าสาม อะค่ะ นี่ก็รวมเป็น สิบ ปีพอดีเลย เขาวางแผนไว้เลยว่า สิบ ปีจะพาบริษัทเข้าเทรดในตลาดหุ้น และเขาจะรีรอตรงนี้ไม่ได้นะคะ ปัจจัยอื่นโควิด เศรษฐกิจ เขาอาจจะคุมไม่ได้ ควบคุมอะไรกะเกณฑ์อะไรไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อมั่นและเชื่อถือ และเขาเป็นคนมุ่งมั่นมากนะคะ ก็คือตัวเวลเกรดเนี่ยแหละค่ะ จะนำพาทุกอย่างไปได้ดีนั่นเอง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเข้าเทรดในช่วงนี้วันที่ สาม พฤศจิกายน เคาะระฆังเทรดค่ะ แต่ถามว่าแล้วลูกค้ากลุ่มหลักของเขาอย่างอสังหาริมทรัพย์จะกลับมาเติบโตได้เมื่อไหร่อย่างไรฟื้นไหม คำตอบที่ได้มานะคะ พี่เกรียงเนี่ย ยอมรับเลยว่าช่วงแรกเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ เพราะว่าผู้ประกอบการอสังหาอย่างที่เห็นกันนะคะ ก็คือเขาชะลอแผนที่จะสร้างโครงการใหม่ๆออกไป แล้วก็รอดูสัญญาณ รอดูจังหวะ รอดูทุกอย่าง แต่ตอนนี้หลังจากที่เราคลายล็อกดาวน์นะคะ แล้วก็เศรษฐกิจเหมือนจะเริ่มกลับมาบ้างแล้วนะคะ ก็เริ่มเห็นสัญญาณของผู้ประกอบการอสังหาเริ่มกลับมาในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งพี่เกรียงก็คาดหวังว่าในอนาคต จะเห็นการฟื้นตัวเหมือนในช่วงของก่อนโควิดกลับมาได้นั่นเองค่ะ ซึ่งการที่ ผู้ประกอบการอสังหาชะลอแผนในช่วงก่อนนั้น พี่เกรียงมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าหากฝืนทำไปเนี่ย แล้วเกิดภาพต่างๆที่มันแย่ออกมา มันจะล้มและไม่ดีมากกว่า พอผู้ประกอบการอสังหาชะลอแผนไป แล้วกลับไปปรับแผนใหม่ๆออกมาเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นการกลับมาที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนั่นเอง พอถามว่าแล้วอนาคตการฟื้นตัวของเขา การเติบโตของ WGE จะมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร พี่เกรียงศักดิ์บอกเล่าแบบนี้ค่ะว่าก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เขาเป็นบริษัทรับเหมา ทั่วไปในราคาขนาดกลางทั่วไปที่มีงานเข้ามาก็มีนะคะ มีเข้ามาต่อเนื่องแหละ แล้วก็ด้วยตัว WGE เขามีการบริหารต้นทุนที่ดี แต่ว่าหากถามว่าการแข่งขันกับรายอื่นๆเนี่ยมีไหม แน่นอนตลาดผู้รับเหมาเนี่ยค่อนข้างแข่งขันกันเยอะมากค่ะ และ WGE ก็มีการสู้นะคะสู้มาได้ในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าการที่จะก้าวไปได้ไกลกว่าจุดที่ยืนอยู่เนี่ย พี่เกรียงบอกว่าการเข้าตลาดหลักทรัพย์นี่แหละ จะช่วยยกระดับและศักยภาพการแข่งขันให้สูงขึ้นนั่นเอง จากเดิมที่อาจจะรับงานได้สูงสุดประมาณสัก แปดร้อย ล้านบาทนะคะ แต่หลังจากเข้าตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะรับงานมูลค่ามากกว่าพันล้านได้ และนี่เป็นก้าวแรกของ WGE ซึ่ง พี่เกรียงนะคะ เอาจริงๆแล้ว ถือว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า พี่เกรียงเล่าว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเขาเป็นเด็กผสมปูนซีเมนต์เนี่ยแหละค่ะ ช่วยคุณพ่อ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง คุณเกรียงเขาก็ปิ๊งไอเดียนะคะ ว่าตัวเองอยากเป็นเฒ่าแก่บ้าง เฒ่าแก่รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็มุ่งมั่นมุ่งมั่นทำตามฝันเนี่ยแหละค่ะ ก็เรียนปริญญาตรีวิศวกรรมโยธานะคะ ปริญญาโท สาขาวิศวกรรมโครงสร้างพื้นฐานและการบริหาร จบออกมาทำงานนะคะ แต่ความฝันก็ยังคงอยู่เนี่ยแหละ จนวันหนึ่งได้เข้าไปพูดคุยกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนะคะ และได้รับโอกาสมาจัดตั้งบริษัทของตัวเองนะคะ ในช่วงที่ตั้งบริษัทของตัวเองนั่นแหละค่ะ คุณเกรียงเขาก็เลยคิดว่าอีก สิบ ปีจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ และวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ ก็เตรียมเข้าเทรดครั้งแรกนั่นเอง โดยขายหุ้นออก หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านหุ้นนะคะ พา ห้าสิบ สตางค์ ราคาหุ้นละ สองบาทสามสิบ สตางค์ ค่า พี อี Ratio ก็ สิบสามจุดห้าสาม เท่า จะมีการเปิดจองซื้อหุ้นเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ แล้วก็จะเข้าเทรดนะคะ ในวันที่ สาม พฤศจิกายน โดยจะเข้ามาเทรดในหมวดบริการรับเหมาก่อสร้าง กลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง ต้องมีคำถามใช่ไหมคะว่า วิ แล้ว WGE จะไปสู้บริษัทรับเหมาก่อสร้างใหญ่ๆ เบอร์ใหญ่ๆ ในตลาดหลักทรัพย์ได้มากน้อยแค่ไหน พี่เกรียงตอบอย่างมั่นใจเลยค่ะว่า ตอนเราอยู่นอกตลาดเราก็สู้ ดังนั้นพอก้าวเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เราก็จะสู้ไม่ถอย เน้นใจสู้นั่นเองค่ะ ส่วนเงินที่ได้จากการระดมทุนครั้งนี้ก็จะไปเพิ่มโอกาสนะคะ แล้วก็รองรับแผนเข้ารับงานใหม่ในอนาคต ทั้งการขยายคลังสินค้าซื้อเครื่องจักรอุปกรณ์ เครื่องใช้ในงานก่อสร้าง แล้วก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการนี่แหละค่ะ ปัจจุบัน WGE มีงานในมือหรือว่า มูลค่างานรอรับรู้รายได้ backlog นั่นเองค่ะ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท และตอนนี้ก็ยังคงเดินหน้าประมูลงานใหม่ๆเข้ามาเพิ่มในพอร์ตนี่แหละค่ะ ถามว่ารายได้ย้อนหลัง สาม ปีเนี่ยเป็นยังไง แน่นอนนะคะ WGE มีรายได้จากการก่อสร้างเนี่ยปี หกสิบ นะคะ เก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ปี หกสิบเอ็ด รายได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ปี หกสิบสอง รายได้ หนึ่งพันห้าร้อยหก ล้านบาทนะคะ ส่วนกำไรสุทธิปี หกสิบ เนี่ยมีทำได้เนี่ย หกสิบสามจุดแปดสี่ ล้านบาทค่ะ ปี หกสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดจุดหกแปด ล้านบาท ปี หกสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหกหก ล้านบาท ล่าสุดไตรมาสแรกของปี หกสิบสาม เนี่ยมีกำไรสุทธิ สิบหกจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทค่ะ แน่นอนว่าข้อมูลตัวเลขผลประกอบการย้อนหลังเนี่ยจิมก็เอามาจากไฟลิ่งนั่นเอง และนี่คือข้อมูลของ WGE ค่ะ แน่นอนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นนักลงทุน และผู้ฟังทุกท่านเนี่ยก็ต้องนำไปวิเคราะห์แยกแยะ เอาไปคิดทบทวนนะคะ แล้วก็ดูข้อมูลจากหลากหลายแห่งด้วยนะคะ เอามาประกอบการพิจารณาการลงทุนค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันไปก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้จิมด้วยนะคะ ส่วนครั้งหน้าจะเอาหุ้นตัวไหนมาเมาส์มอยอีก เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ